ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ สวัสดีปีเสือนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เรามากันแบบหน้าสด แต่ว่าจะไม่ได้มารีวิวอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ ปาล์มจะทำ how to ให้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าแบบเผื่อบางคนชอบดู how to ถึงแม้จะมีน้อยแต่ก็ยังมีนะ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยซื้อเครื่องสำอางก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ช่องเงียบก็เปลี่ยนเป็น how to บ้าง หลายๆคนอาจจะชอบนะคะต้อนรับปีเสือนะคะ ปามจะทำเป็นเหมือนแบบ tutorial ที่จะแต่งหน้าสีสีนะคะ เริ่มต้นปีนี้ปามจะเริ่มต้นที่สีชมพูนั่นเองนะคะ ใครเป็นคนที่ชอบสีชมพู แต่ปามรู้สึกว่าการแต่งสีชมพูบางทีมันก็ไม่ใช่สายหวานซะทีเดียว สายแซ่บก็ได้นะยูอะไรอย่างนี้วันนี้เราก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะเป็นกันแดดค่ะ อันนี้เป็น My Favorite of the Year ของปามก็คือกันแดดน้ำนมตัวนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ใช้ประจำใช้ก่อนลงแต่งหน้านะคะ คือตัวนี้จะทำให้หน้ามีความฉ่ำขึ้นมาทันทีนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น คือกันแดดที่ปามชอบนั่นเองนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ไม่ปรับให้หน้าเราเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ น้องไม่ได้มี BB CC ครีมหรืออะไรที่ผสมนะคะ เนี่ยทาไปมันจะฉ่ำแบบนี้เลย แล้วมันจะเหมาะสำหรับคนผิวแห้งอย่างปามมาก แต่จริงๆเนี่ยคนผิวมันก็สามารถใช้ได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะดอกคนที่ผิวแห้งนะอ่ะทุกคนเผื่อใครยังลังเลว่ามันจะดีจริงไหมพี่ใครเป็นสาย หน้าฉ่ำแบบปาล์มนะคะ ลงกันแดดเนี่ยดูผิวฉ่ำมากกับข้างนี้ที่แบบลงแค่สกินแคร์อย่างเดียว และข้างนี้ที่ลงกันแดดไปด้วย เห็นปะฉ่ำจริงๆ 50 ml ราคาแสนถูก 99 บาท ทักไลน์แอดมาซื้อได้เลย ถ้าเกิดหมดล็อตนี้ก็คือหมดเลยนะจู เราได้หน้าที่ฉ่ำแบบที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่รองพื้นเป็นรองพื้นที่เคยรีวิวแล้วก็ชื่นชอบนะคะ อันนี้คือ BB Cream Two Color Moisturizing จากแบรนด์ TDL นะคะ เคยเป็น my favorite ในช่วงครึ่งปีแรกเดือนสักเดือนหนึ่งนะคะ ทีนี้เหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกลับมาใช้แล้ว โอ้โอเคเลยหน้าขาว หน้าขาวแบบขาวเลย มันจะเป็นสองหัวนะ แต่ว่าสองหัวก็ไม่แตกต่างกันเพราะว่าขาวเหมือนกันนะคะ ก็ ปามจะใช้คู่กับฟองน้ำของเมลินดาที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ ค่อนข้างอวบอ้วนนุ่มฟูดีมากๆเห็นปะรองพื้น คือขาวมากต้อนรับปีเสือด้วย หน้าวอกนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ปีลิงนะคะ ปีเสือ แต่เราจะเริ่มต้นด้วยความวอกไว้ก่อนนะคะใช้ฟองน้ำค่อยๆกดไปเลยนะจู ตัวของรองพื้นตัวของฟองน้ำ เมลินดาถือว่าทำได้ดีเลยนะเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กินรองพื้นเยอะ เกินไปถือว่าโอเค นะคะ แล้วก็นุ่มฟูดีมาก แล้วก็นิ่มมือ จริงๆ แต่มันก็เป็นผิวนะ ดูดิ ตอนแรกมันแบบ ขาวปะขาวเกิน แต่ว่าพอเกลี่ยๆไปแล้วก็ ไม่ได้ดูแบบพวกรอยใดๆ เลย ปาเป็นคนใช้รองพื้น NC 20 รองพื้นแม็กนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวลงที่คอด้วย นะคะ มาต่อกันที่งานแป้งค่ะ งานแป้งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบมาตลอดปี 2021 แต่ว่าไม่ได้อยู่ในMy Favorite of the Year นะคะ อันนี้คือ PLAC Loose Powder นะคะ ไม่มีขายแล้วแน่นอนนะคะปามจะใช้กับพัฟของเมลินาที่ทางแบรนด์ส่งมาให้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นการใช้ครั้งแรกบนหน้าที่มีรองพื้น คือบอกตรงๆนะว่าเราไม่กล้าใช้พวกพัฟแบบเนี้ยเพราะว่าอะไรปะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยหน้าเป็นขุยเป็นคราบอะเราไม่เหมาะสำหรับการใช้แป้งพับอะเราเหมาะสำหรับการหนวน ใช้แปรงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้โอเคนะ เนี่ย เฮ้ยนุ่มอะ พับนุ่มเลยอะ ใต้ตานี่ขอลงย้ำนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เราจะลงย้ำเข้าไปอีก เพราะว่าคอนซีลเลอร์ไม่ค่อยได้ใช้ทุกคน คือแบบ เวลาจะซื้ออะไรก็โอ๊ยไม่ค่อยได้ใช้เลยคอนซีลเลอร์แต่ว่าเมื่อคืนเหมือนนอนดึกดูซีรีส์น่าจะนอนตี 3ตาก็เลยโหยแบบนี้ เรามาแต่งตากันดีกว่า จะใช้เป็น palette อันนี้ค่ะ Cica Beauty 360 องศานะ Eyeshadow Palette ซื้อมาโคตรนานเป็นปีเลยทุกคน น่าจะตั้งแต่ต้นปี 2021 แต่ไม่เคยได้ใช้ให้ดู ถ้าใครจำฮอได้คือซื้อมานานมาก มากมากจริงๆ แล้วก็สวอตแล้วก็เก็บเข้ากุมันจะเป็นแบบนี้สีแบบชมพูส้มอะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้ความชมพูแดงๆ ใช้แค่นี้สองสีละมั้งใช้กับแปรงแรกคือ Deluxe Krish Brush ของ อะไร Real Technique กับสีชมพูเลย ใครไม่แน่นหนูแน่น โอ้ยสีดูสีก็ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆ ไม่ได้แบบไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้เข้มมากอะไรเงี้ย มันเป็นสีเนื้อแมทแบบ แป้งๆหน่อย เอ้ย แต่ว่าพอไปมาอ้าวสีเข้มนะ ตอนแรกบอกไม่ได้เข้ม เอาเกลี่ยไปเกลี่ยมาเข้มเฉยเลยอีห่า เฮ้ย พี่สีชมพูไปขนาดนี้ได้โอ้ยไปเถอะอยากแต่งอะไรก็แต่งบนหน้าเราไม่มีใครมาว่า ยกเว้นมีคนมาเหยียบหน้าเราอะเราถึง โอเคมึงไม่พอใจหน้ากูการแต่งหน้าขนาดนั้นจนกระทั่งเหยียบหน้ากูกูจะไม่แต่งแบบนี้อีกอะไรเงี้ยแต่ถ้ายังไม่มีใครมาเหยียบหน้าเราก็แต่งไปเถอะ สีมัน ได้อยู่ที่แบบว่าได้จริงๆแล้วใครเป็นคนบัญญัติว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้วะหาพูดยากชิบหายใช้แปรงนะคะอันนี้เป็นของ Fatty Beauty Makeup นะคะหัวแบบนี้เกลี่ยไปเรื่อยๆเกลี่ยให้มันฟุ้ง ขึ้นไปสูงๆไปเลยนะคะ วันนี้มีความแต่งตัวเรียบร้อยแต่ว่าตาก็คือแน่นโอ้ย เป็นคนแบบว่าแต่งตัวเรียบร้อยมากแต่ว่าเป็นคนแบบเมคอัพเราต้องแน่น เราต้องแน่นไว้ก่อนใครสอนไม่รู้แต่กูต้องแน่นไว้ก่อน หลังจากเราได้สีชมพูแรกนะคะที่เหมือนว่าโดนตบมาสักพักหนึ่งนะคะเราจะมาใช้เป็นสีอันนี้มันจะออกม่วงๆหน่อยนะคะม่วงๆหรือเปล่าเอาลง ทับลงไปโอ้ช้ำเลือดช้ำหนองนะอย่าไปกลัวเนื้อเป็นดินน้ำมันนะคะฉะนั้นมันจะสีค่อนข้างจะแน่นนะคะไหนพี่บอกจะแต่งหน้าชมพูอ่ะชมพูแรกแล้วไงไม่ได้บอกว่าสีต่อไปต้องเป็นชมพูด้วย หลายคนบอกว่าคุณลอกดาว เอาจริงก็ไม่รู้หรอกว่าสีมันจะออกมาแบบนี้ แต่เอาเหอะเอาไปให้สุดมีความสุขเข้าไว้ฮัลโหล ถ้ารอดมาจากโควิดได้ก็คือถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะ หลายคนถามพีชจะไปไหนเลยทำไมจังนะอย่างนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านเลี้ยงแมวนะคะ จะใช้สีอะไรดีสีชมพูแรกแล้วกันนะคะ กับแปรงลักษณะแบบนี้นะคะ ลงที่โคนขนตาล่างนะเฮ้ยสีมันก็สวยนะอะแล้วจะใช้สีน้ำตาลนะคะ จิ้ม แล้วก็ลงที่ปลายหางตาอย่างเดียวนะ ใช้สีน้ำตาลค่ะ เพิ่มความคัดเบ้าขึ้นมานิดหน่อย นิดหน่อยพอนะอย่าเยอะเพราะว่าเยอะกว่านี้ก็คือ จะเข้าสู่เขาดาวปี 2566 แล้ว นี่แต่งหน้าต้อนรับปีใหม่นะคะไม่ได้แต่งหน้าไปฮาโลวีนใดๆเอาเหอะมีความสุข กูเนี่ยมีความสุขแต่คนดูอาจจะมีความสุขไหมคนดูถามว่าถามจริงให้กูแต่งหน้าแบบนี้ไปไหนถามจริงเอ้า อยากแต่งหน้าไปไหนก็แต่งหน้าไปเถอะการแต่งตาก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอายแชโดว์เดี๋ยวเราจะไปกรีดตานะคะซึ่งกรีดตาก็ เบามั้ง หรือไงมาสุดขนาดนี้ถ้าไม่เบา อย่าเบาเลย โอเคอายไลเนอร์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปามไปกรีดอายไลเนอร์ให้เสร็จ แล้วก็ปัดมาสคาร่าด้วยมาสคาร่าที่เป็น my favorite of the year คือ Mac Andy ตัวนี้นะคะ เขียนคิ้วเดี๋ยวมาเขียนคิ้วแล้วก็แต่งหน้าส่วนอื่นๆให้ดูอีกทีนึงจ้ะ เดี๋ยวมาเนาะไป แต่ขนตาปัดมาสคาร่ากรีดอายไลเนอร์เรียบร้อย เสียดายตรงที่ปาไม่มีขนตาปลอมกับกาวเนาะ ไม่งั้นมันจะแบบมันจะสะพรึงกว่านี้ แต่ในจุดนี้ก็คือไม่มีโขไม่พร้อม เพราะว่า คือช่วงหนึ่งอ่ะก็จะบ้าไอเนี่ยบ้า ขนตาปลอม แต่ว่า ไม่ได้ค่อยได้แต่งหน้าเยอะแล้วว่าสมัยเนี้ย คือถ้าใครตามมานานๆเนาะ 3-4 ปีก็จะรู้ว่าช่วงแรกๆได้แต่งหน้าแน่น แต่ว่าหลังๆก็โอ๊ยเอาความแบบเบาๆพักหน้าบ้องอะไรบ้างเขียนคิ้วกันเนาะ คิ้วนี่ก็ เดิมๆอะแต่ว่าอันนี้คือมีการเหมือนแบบกันคิ้วไปแล้วนิดนึงกันหาง เพราะว่าหางปกติมันจะตกใช่ไหมคะพอกันมันก็จะดูเรียวขึ้นอะไรอย่างไง ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ การกรีดอายไลเนอร์ของมันคือเริ่มต้นด้วยการร่างโครงคิ้วด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาลซึ่งก็คือกุยกามิตัวนี้นั่นเองนะคะคลิปนี้ใครจะได้สาระคลิปนี้ใครจะดู ไม่ดูก็ไม่เป็นไร กูทำไปแล้วดูหน่อยก็ดี ดูโฆษณาให้ด้วยก็ได้เนาะ มันจะลากแบบยาวนิดนึงนะและต่อด้วย my favorite of the year นะคะโฮโจ เดี๋ยวเราต้องหาซื้ออันใหม่นะคะ เป็นยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะคะ ใช้สีอ่อนนะคะ กับแปรงที่มีความฟูๆนะคะ มาลงที่หัวคิ้วนะคะ ทำไมต้องทำสีแบบนี้ วันนี้เราเป็นลุคใส่ฟอเราก็จะมีความคิ้วฟรุ้งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรไม่รู้อะเพราะว่าอยากทำคิ้วฟุ้ง แล้วก็ไล่มาเป็นด่างด้วยนะคะ มันเป็นสีอ่อนไง มันไล่ได้นะคะ เดี๋ยวลงลิปบาล์มไว้หน่อยนะคะ จริงๆลงไว้แล้ว แต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้วใช้เป็นนีเวียตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เฉยๆอะ ซื้อเพราะอะไรไม่รู้ ซื้อเพราะว่ามีสีมั้งอะก็เลยเอา ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าปากก็ไม่ได้มีความชุ่มชื้นอะไรขนาดนั้น เรามีเจลคิ้วอยู่คือ Can Make Tokyo ตัวนี้ ซึ่งเราเป็นคนที่ปัดขนคิ้วได้แบบทุเรศทุรังแต่ก็ยังดื้อรั้นที่จะปัด ปัดไม่ได้เรื่องเลย แต่กูก็ดื้อ กูอยากปัดไง อะคนอื่นเขาปัดสวย ปัดอะไรก็ไม่รู้ ได้ปะ ได้ไม่ได้กูก็ปัดแล้วล่ะ หลายคนอาจจะแบบพี่ทำไมพูดคำหยาบอะไรเงี้ย บางทีมันเป็นอรรถรสเนาะทุกคนแบบเอ้ยมันจะเป็นการเหมือนแบบเมาส์กันอุ้ย สวยเอ้ยเข้ากับวิกว่ะ เขาหลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่รีวิววิกเลย คือปาล์มเป็นคนที่ซื้อวิกใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้จนมันเปื่อย ใช้จนข้างในเนี่ยมันแบบเปื่อยหรือว่าผมมันพันอะไรเงี้ย ปาล์มก็จะทิ้ง ดิฉันจะไม่เหมือนแบบมา reuse เขาคือแบบมาสักมาถักใหม่มาแบบหวีมันนี่โนกูไม่ทำกูเหนื่อยกูทิ้งเลยแล้วกูซื้อใหม่วิกอันนึงมันจะใช้ได้ประมาณแบบ 3 4 5 เดือนหรือบางตัวถ้าแพงมันจัดๆเงี้ย ถ้ามันหนังไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะเส้นไหมมันดีจัดๆเงี้ยมันอยู่ได้แบบ 6-7 เดือนสำหรับตัวปาล์มแต่ปาล์มเป็นคนที่เก็บวิก มั่วซั่วเก็บวิกยัดยัดไม่ได้เก็บวิกสวยๆฉันมันก็จะไม่ได้รีวิววิกนะคะแล้วปกติเนี่ยใน channel ปาล์มนะคะในคลิปคลิปนึงเนี่ยปาล์มจะลงรายละเอียดว่าปาล์มซื้อวิกที่ไหนนะคะฉันกรุณาเลื่อนลงไปแล้วก็ไปถามเขาพี่หนูอยากได้วิกทรงนี้แคปรูปไปแล้วเขาคงหาให้แกได้นะคะเดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันจะใช้เป็น MAC Candy ตัวนี้ซึ่งข้างหลังไม่มีบอกชื่อรุ่นนะคะเรียกเขาว่าน้องพึ่งก็แล้วกันนะคะอันนี้เป็นเบอร์2ซึ่ง ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยเอาจริงๆว่ากูแทบจะไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยนะคะเห็นว่าเป็นสีชมพูก็หยิบมานะแล้วฟองเอาเยอะชิบหายเลยเนี่ย อาปาดจ้าโอ้ย แรงอยู่เด้อสีแน่นอยู่เด้อปัดช่วง ขมับนะจ๊ะเข้ามาถึงหน้าแก้มประมาณนี้พอนะคะ ปัดจะรู้สึกว่าเป็นตุดลิงไปแล้วจะไม่เป็นไรหน้าแน่นไว้ก่อนบอกแล้วเดี๋ยวมันก็อ่อนเองในช่วงแบบนั่งดูซีรีส์เดี๋ยวจะไปหุงข้าวรอพี่หมีเลิกงานอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวช่วงรอผัวเนี่ยก็อาจจะหน้าอาจจะแบบ drop ลงไปอะไรอย่างงี้ <laughs> เราใช้ไฮไลท์กันบ้างนะคะใครที่ติดตามในแฟนเพจเนี่ยปาล์มอ่ะ มีกล่องของขวัญให้ซึ่งเป็นเครื่องสำอางมือสองนะ บางกล่องปาล์มใส่ Stila ลงไปบางกล่องปาล์มใส่ MAC ลงไปอะไรอย่างเงี้ยใครโชคดีก็คือโชคดีนะคะใครได้ไปแล้วก็มาบอกกูบ้างได้ไปก็เงียบเลยไม่บอกกูเลยว่าได้อะไรกันไปบ้างนะคะโอเคอ่ะเราจะใช้เป็นอันนี้ไฮไลท์ค่ะ Stila แต่จริงๆข้างหลังมันคือไฮไลท์หรืออายแชโดว์ไม่รู้มันเป็นภาษาเกาหลีคือพีมาจาก คือเว็บเกาหลีเหมือนมันเซลล์มั้งเราก็เลยเหมือนพีมาให้ร้านพีมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็ตกใจว่าเฮ้ยไฮไลท์แบบนี้กูจะปัดยังไงวะ แต่ปัดไปแล้วเอาซุย เนี่ยคือ glitter มันอาจจะดูใหญ่ดูเล่นใหญ่แต่ปัดลงไปแล้วไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูเยอะทุกคนเห็นปะเป็นความแบบอ่ะระมังระมัง จะพยายามขนของที่มีอ่ะเอามาแต่งหน้าซึ่งถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่เยอะเพราะว่าแจกชาวบ้านชาวช่องกันไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ขายด้วยขี้เกียจขายเพราะบางคนซื้อแล้วก็ไม่โอนกูไม่ขายแม่งแล้วกูแจกเลย แล้วไอ้คนที่ซื้อแล้วไม่โอนตัง กูไม่ให้แจกไม่ให้ของแจกคอยดูงน เห็นปะมันเป็นความละมุนละม่อมอันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นอายแชโดว์หรือว่าเป็นไฮไลท์นะแต่ว่ามันเห็นปะมันเป็นความละมุนละม่อมและลิปสีชมพูที่ฉันสอยมาคือ For You Too ค่ะเป็น Harder นะคะ ตัวนี้ เป็นสี 03 คือตอนไปลองมันดูเป็นชมพูแบบน่ารักกระจุบกระจิบอะไรเงี้ยที่เคาน์เตอร์ใช่ไหม แต่พอได้มา ชมพูแบบ ชมพูแบบ ชมพูอะไรอย่างงี้ก็เลยจะ ลงไม่เยอะแล้วค่อยๆเอานิ้วเนี่ยแตะๆเกลี่ยๆดีกว่า เนื่องจากไม่ได้หยิบ contour มาด้วยเราจะใช้นี่เลยค่ะ เขียนคิ้วเนี่ยนะจ๊ะ ในการทำ contour นะจ๊ะ แกเหนียงหน่อยเหนียงนี่เยอะโอ้อยากฉีดมากเลยเหนียงเนี่ยแต่จริงๆมันก็กลัวเข็มอยู่ดีเพราะเป็นคนกลัวเข็มอะเนาะสเปรย์น้ำแร่หนึ่งกลุ่ม my favorite เหมือนกันนะคะ โอเคสาวนี่ก็คือลุคต้อนรับปี 2565 ซึ่งจะเป็นชมพูแต่ว่าเป็นชมพูแบบ ชมพูตะโกนชมพู ไม่ใช่แบบชมพูไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็ ในกล้องทำไมมันออกส้มๆวะแต่ว่าจริงๆเป็นชมพูนะคะลิปเนี่ยเป็นโทนแบบชมพูนะขอเติมลงไปอีกเนี่ยมันแห้งแล้วว่าไอตัว harder ของ 4U แต่งหน้าไปทำงาน <laughs> คือปาล์มเนี่ยชอบแต่งหน้าแน่นๆไปทำงานรู้สึกว่ามันมีความสุขอ่ะเดี๋ยวฉันจะแต่งหน้าแบบนี้ดูซีรีส์เรื่อง Chimera นะคะให้จบนะคะใครเป็นฆาตกรนะใครเคยดูเรื่อง Chimera มาเล่ามาแบบเมาส์ให้ฟังคือปาล์มเหลืออีก3ตอนสุดท้ายนะปาล์มว่าแม่พระเอกเนาะเป็น Chimera เนาะใช่ไหมแล้วก็ไอคน คืออยากรู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรนู่นนี่นั่นคือเป็นเรื่องที่เอื่อยมากแต่ก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดู Snowdrop ใน Disney Plus จะไปหาดูซีรีส์ต่างๆเพราะว่าหยุด3วันเลยนะ3 4 5อะไรอย่างงี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเมาส์มอยนะคะมันจะพยายามทำ how to ให้เยอะขึ้นสีแรกอันนี้คือสีชมพู พี่มีหลายคนบอกพี่นี่ชมพูแล้วเหรอชมพูอาจจะแบบดูไม่ชมพูสักเท่าไหร่แต่ว่า ก็ชมพูอะ <laughs> โอเคทุกคนคะเริ่มปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคือขอให้ทุกคนเนี่ยอย่างแรกเลยที่ปาล์มอยากจะให้ทุกคนในช่องของปาล์มปารีเอ็กได้รับก็คือการไม่มีโรคค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นการแบบเป็นหวัดหรือว่าเชื้อไวรัสหรืออะไรก็แล้วแต่คือไม่มีโรคคือเป็นลาภอันประเสริฐหรือตัวส่วนตัวปาล์มเป็นเบาหวานความดันสูงแล้วก็เป็นไขมันรวมถึงเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบ <laughs> คือมันเป็นเยอะปาล์มรู้สึกว่าการป่วยมันทำให้ร่างกายเราล้าเราเหนื่อยบางทีเราแบบอยากจะดูซีรีส์แหละแต่เราเหนื่อยเราป่วยเรารู้สึกว่าแค่ดูซีรีส์เรายังไม่ไหวเลยอะเราแบบแค่อยากนอนอะไรเงี้ยการไม่มีโรคมันเป็นการไม่มีโรคเนี่ยมันเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆฉะนั้นขอทุกอวยพรทุกคนเนี่ยไม่มีโรคใดๆมาแบบว่ามาทำให้เรารู้สึกเจ็บรู้สึกป่วยนะคะก็ อวยพรทุกๆคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็น how to แต่งหน้า คิดว่าจะเป็นลุคแบบสีม่วง ฉันจะเป็นสายแซ่บอะไรอย่างนี้นะ ใครชอบการแต่งหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ ริวจ้าแบบเอก Twitter หรือว่า IG @Pamalee8 นะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน คอมเมนต์นิดนึงว่าเฮ้ยเราสวย เราสวย เอ้าคือสวยนะ ถ้าไม่สวยไม่มีผัว <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย